สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า สิเห็นเห็ดหยังก็มาลุ้นช่วยกันเด้อจ้า หาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เกาะมือกล้องก็บ่ได้เอามา ขากล้อง พี่น้อง เพราะว่าเห็ดถ่าน เห็ดถ่านขาวเนาะจ้า อุ้ย อุ้ย นี่ เกลี่ยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย หาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะนี่ พี่น้อง ออกไงบ่นี่ มาจ้ามา ไปพัฒนามาแล้วก็มาหาเห็ดต่อจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดถ่านขาวเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ข้างบน จ้า จ้า นี่ ตัวนี้เพิ่นเฒ่า เฒ่าเลยเนาะนี่ นี่ พี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ เฒ่าบ่นี่จะว่า เขาเฒ่าแล้วเนาะนี่ มันแข็งอยู่ ถืกฝนถึงฝนมันก็แข็งเนาะค่ะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งจ้า มา มาพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งค่ะ พู้นพี่น้องเห็นบ่ พู้น โอ้ นี่ <laughs> ใหญ่เกี่ยวเกาะมาเลยนี่ เห็ดถ่านขาวเลยค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา นี่เพิ่นออกหลายมื้อแล้ววะ นี่ยายบ่ได้มาหา เฒ่าทิ่มไปพี่น้องเอ้ย จ้า เอฟซีทั้งหลาย ต่างประเทศในประเทศ แล้วมาเก็บซอยยายด้วยจ้า โอ้ย พี่น้อง มา มาจ้า นี่ ข้อยว่าเห็ดเผิ้งเพิ่นก็ออก นี่ เนาะ นี่ เนาะ นี่เห็ดเผิ้งก็ว่า เพิ่นก็ออกคือกันพี่น้อง มา มา มาเนาะ ขอยายเก็บเนาะ นี่จ้า เห็ดขาวจ้ะ เห็ดขาว เฒ่าบ่ทันแห้งดอก ถืกฝนเนาะ เห็นบ่นี่ พี่น้อง
โอ้ เห็ดเผิ้งขาว
เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง โอ้ งามงามงามจ้ะ งามเลยค่ะ
โอ้ เห็ดเผิ้งขาว
งามพี่น้อง มาจ้า มาจ้า กำลังงามค่ะนี่ นี่จ้ะ นี่ มาเด้อจ้า มันออกหลายดอกอยู่ค่ะ หาไปเรื่อยๆ ค่ะ เห็นเขาด้วยค่ะนี่ อุ้ย เก็บไปจักหน่อยข่อยลงโพสต์ มันเขาสิมาแตกตื่นเต็มป่าอยู่พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย ขึ้นจุ่มกันเลยนี่ อุ้ย พี่น้อง หมาน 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 อู้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เนาะ สี่ดอก พี่น้อง พี่น้อง ซอยยายหาด้วยจ้า พี่น้อง มา มาจ้า พี่น้อง มาอันอีกดอกหนึ่งเด้อ แต่ต้นนี้เพิ่นบ่ใหญ่เด้อค่ะ นี่ มาอันอีกจ้า เห็ดถ่านขาว เห็ดอันนี้ดอกพี่น้องนี่ อุ้ย เห็ดยางเนาะค่ะ เอ้ย โอ้ เห็ดถ่านขาวเนาะพี่น้องเนาะ บอกยากแบบว่าเห็ดกินเนาะ พี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแดงจ้ะ พี่น้องเห็ดหยังเลย โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้เห็ดยางจ้ะ เนาะ นี่เพิ่นอยู่เป็นแปดเลย งาม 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 จ้ะ นี่ จ้า งามบ่จ้า งามเนาะ งามเนาะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่จ้า นี่ดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง เห็นเด้อ จ้า เห็นอยู่ค่ะ ออกกับพี่น้องเอฟซีอยู่จ้า พี่น้อง ก็เป็นเห็ดเหลืองกับเฒ่าเพิ่นว่า เนาะ เฒ่าบ่จ้า โอ้ย ขามันก็ไปกับบ่ได้ อันนี้ก็ยังดอกกินเพิ่น นี่ก็เห็ดหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง เห็ดถ่านขาวบ่ เขาบ่ บ่ฮู้เด้อจ้านี่ นี่ แกะเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ เห็ดยาง เห็ดยางบ่พี่น้อง บ่แม่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง โอ้จ้า เห็ดขี้ตะโลยเด้อค่ะนี่ พี่น้องเห็นบ่ หัวดำๆ จ้ะ สองดอกจ้ะ เพิ่นอยู่ใกล้ๆ กัน มากับคุณยายหมานคือเก่าเด้อค่ะ ทั้งสองคนพี่น้อง พัฒนาเสร็จแล้วก็พากันมา น้อง เก็บเห็ดขี้ตะโลยจ้า ดอกงามเป็นว่าค่ะ
สวยค่ะ
กำลังสวยๆ คุณยายว่า
ค่ะ
พี่น้อง อีกดอกหนึ่งคุณนะ อู้ พี่น้อง ดอกงามพี่น้อง
อ้าว
ขุดเลยค่ะ คุณยาย งามคักเนาะ
สวยๆ งาม
ๆ งามเลยพี่น้อง พี่น้อง แต่ว่าเห็ดอีหยัง เห็ดปวกมันเห็ดเบื่อเนาะพี่น้อง โอ้ เห็ดเบื่อพี่น้อง เอาไปเห็ดกินเนาะ เนาะ เห็ดถ่านขาวค่ะ
พี่บ่าใหญ่ตอด โอ้ พี่บ่าตอด
เอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่ง คุณยายเพิ่นว่าอย่างงามเลยเพิ่นน่ะ งามเนาะจ้าเนาะ หาไปเรื่อยๆ ก็ได้แกงแล้วพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นออกเพิ่นแป้นจังซี่นี่ อย่างงามเลยจ้ะ ยังเป็นหนุ่มอยู่เนาะ พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่เพิ่นบ่ออก เพิ่นก็ออกนี่ พี่น้อง มันบ่ทันเฒ่าจังนี่ แกงได้อยู่เนาะ อุ้ย คุณยายเพิ่นว่า จ้ะ จ้ะ งามอยู่เด้อจ้า งามอยู่ค่ะ มากินมากันจ้า จ้า มา มาค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เป็นที่กระผังอยู่ เป็นขี้ตะโลยพี่น้อง จ้า พี่น้อง ขี้ตะโลยจ้า